สามจังหวัดภาคอีสานตอนบนนะคะได้ร่วมประชุมหารือกับทางกรมชลประทานเพื่อแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำโมงค่ะเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้มักจะเกิดปัญหาภัยแล้งเป็นประจำทุกๆปีแต่ว่ารายละเอียดของการหารือนั้นเป็นอย่างไรติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
ผู้เกี่ยวข้อง สาม จังหวัดภาคอีสานตอนบน หนองบัวลำพู อุดรธานี และหนองคาย ประชุมร่วมกับกรมชลประทาน เพื่อรับฟังความเห็นแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยแม่โมง โดยมีนายราชัน สุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานการประชุม ด้านนายวิทยาแก้วมี รองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่า โครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยแม่โมง จะช่วยประชาชนในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี และหนองคาย มีแหล่งกักเก็บน้ำที่เพิ่มมากขึ้น บรรเทาปัญหาการขาดแคลนน้ำ โดยเฉพาะภาคเกษตรรวมไปถึงการปรับปรุงระบบการกระจายน้ำในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คาดว่าจะสามารถดำเนินโครงการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด